คือไม่ยอม Miniso เอาอะไรกูไปไม่ได้แน่นอน กูต้องได้ secret ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เปลี่ยนบ้างอะคือเขาปล่อยของอะปล่อยของไม่เหมือนกันอะไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ยมันกำลังจะเปิดอยู่เนี่ยเห็นปะ
อ่ะ
แสดงว่าของมันดีเนี่ยนะพนักงานเขาทำมึงดูอันเนี้ยมันเรียบเห็นปะมันเรียบมันเรียบ
อืม
และอันเนี้ยมันเหมือนมันคนจะเปิดอะแสดงว่าเขาทำเขาทำ mark เอาไว้ตัว rare แน่
อืม
ๆนี่นี่นี่ตัวนี้ที่เราจะอยากได้ตัว
อืม
rare ตัวนี้คือวางไม่ตรง อันนี้วางเฉียง
That's quite big.
หลักการว่าอันเนี้ยเดี๋ยวกูมาหยิบแน่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเอาไป
อันนี้มินเนี่ยน
อันนี้เราซื้อปะ
มินเนี่ยนเราซื้อ
ซื้อเหรอ
ซื้อไอตัวกลมๆเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่อ่ะเจมส์กูให้มึงหยิบอันเนี้ยเฮ้ยเอามึงเอาอันแรกเลยเหรอมึงมึงคนไหนปะมึงคนมึงคนไหนปะเอางี้มิกกี้เมาส์หน่อยไหมมันเหลืออยู่กล่องเดียวอ่ะอันเนี้ยมันคือเนี่ยตัวเนี้ยประเด็นเลยนะ
เฮ้ย
เอ้ยมันสวยดีนะ มันดูแบบธาตุดินดีอะ
นะ
มี secret ไหมเฮ้ยมี secret ด้วย
เนี่ยเห็นปะ นี่ เอาไปหน่อยไหมมันเหลือกล่องเดียวแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวที่เหลือที่เราตามหา
เพิ่มไปไหม
secret เราต้องกลับไปเซ็นทรัลเวสเกต
อ่า
เออ
เอานี้เอาไหม
เออ
อ่า
มินเนี่ยน
นี่
ตุ๊กตาล้มลุกใช่ป่ะ
เออ
อืมโอ้โหอันนี้ดูยากมาก ไม่มีตำหนิ ไม่มีการ
ไม่มีใครซื้อ
เออ ไม่ใช่
วางเต็มเลยดูดิ
อันนี้ล็อตใหม่
อันนี้ล็อตใหม่เต็ม
อ๋อ
เอ่อไอตัวตัวหายากๆอะมักจะอยู่ริม
เต็มอัน
แบบไม่คาดคิด
อืม
อืมสูตรสูตร
อืม
หน้า
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจออีกที
เซ็นทรัลเวสเกตตะปะตัว
ล้านสอง
ถ้าไม่ได้ไม่มีแล้วนะอันสามอ่ะ อี พี สามอ่ะนี่นี่มึงมาดูนี่
ไปเยอะเหรอ
แหงนแหงนแบบนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าลางที่ดี
เออ
มันมีคนแก่
มาแน่มาแน่กล่องอย่างเบี้ยวอ่ะอันเนี้ยชัดเลยเนี่ยเห็นปะติดมาเบี้ยวเนี่ยเห็นปะไอเจไอแคมเอาดิแคมอันไหน
ที่ถือค้อนอ่ะ เอาข้างล่างอ่ะไม่เอาเอาเอาข้างบนเดี๋ยวาเห็นไหม
ดีปะ
ของดีมักจะอยู่ที่ริม
อุ้ย
โอ้โหนี่คุณต้องหยิบเองแล้วล่ะ
ไอผมต้องหยิบเหรอไอจริงๆไงตัวเนี้ยผมอยากได้เนี่ย
สปอนบ๊อบตัวนี้เหรอ
ไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะ
แพทริก
แพทริกไม่แพทริกก็สปันบ๊อบแล้วแต่ว่าไอตัวนี้ก็เท่ว่ะไอตัวปูอ่ะตัวปูมันชื่ออะไรวะลืมว่ะ
มิสเตอร์แครบแมน
มิสเตอร์แครบใช่ป่ะตัวนี้แครบก็เท่เอาตัวอ้วนๆอ่ะเนี่ยมันวางมึงดูดิมันวางผิดด้านอ่ะเนี่ยเขาถูกด้านกันหมดเลยนะมึงดูดิ
ใช่เหรอวะ
เออจริง
เนี่ย เฮ้ยมันเบาอ่ะโหอันนี้หนักกว่าเอาอันหนักไอ้เหี้ย
สอรี่
นี่จริงๆอันนี้น่าหยิบนะมันมีมันมีตัวแรด้วยอ่ะมันเป็นเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้ไอ้นี่อีกหรอกคาวบอยคาวบอยสาว
มันชื่ออะไรวะตัวเนี้ย
บัตรละเอีย
บัตรละเอียใช่ปะ
อืม
เอาปะเอาบัตรละเอียปะ
อันกลางแล้วกันนะ
เฮ้ยเจมไม่ดูหน่อยเหรอวะ
ขวาร้ายซ้ายดีไงผมเลยเอาอันกลาง
อ๋อโอเคแล้วมีแบร์แบร์เขาที่เราก็ไม่ได้เลยอืม
เนี่ยเขาเอามาให้ขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็น่าจะอันนี้แหละ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เขาเขาชูขึ้นมาให้ขนาดนี้แล้วไงแบบ
ไหนดูดิมีอะไรแปลกๆเฮ้ยอันนี้กล่องเบี้ยวเว้ยมึงดูมึงมาดูมึงมาดูกล่องเบี้ยวมึงมาดูเห็นปะ
ใช่ใช่
ถ้ามึงเทียบดิ เนี่ย เนี่ยอย่างเบี้ยวนะอันเนี้ยเจอกูไอ้สัสเยี่ยม ได้แล้วเนี่ย
เออหมดแล้วเหรอ
อันเนี้ยไม่เอาเนาะอันนี้ไม่ค่อยเท่อะ
อันนี้มันเป็นแค่ลูกกลมๆเฉย
เออ
เออไม่เอา
เพราะว่าเราก็เอาตัวอื่นเสริมไปแล้วไงถึงเวลาไปเปิดที่บ้านแล้วมึงจะมายุ่ง มึงจะแน่เห็นอะ
<laughs>
ตามคำเรียกร้องฮะ ใจจริงอ่ะเราอยากได้ตัว secret ไงคือเราไม่ได้เป็นนักสะสมอะไรพวกนี้อยู่แล้วไงแต่ว่าคือเล่นทั้งทีเราก็แบบอุ้ยลุ้นอ่ะอยากได้
อืม
secret อย่างเดียวอ่ะแต่ว่าไม่ครบนะมันจะขาดไปกี่ตัวนะมันจะขาดมินเนี่ยนซองแดงใช่ไหม เอาแล้วก็ขาดไอ้ไม้ก็ไอ้ไม้ไม้ใช่ปะ
ใช่
มาฮะกล่องใหม่ก่อนแล้วกันเนาะมิกกี้เมาส์ครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัว rare นี่อย่างที่บอกนะครับน่าจะเป็นเหมือนกับมิกกี้เมาส์แล้วก็ใส่หมวกแบบนี้นะ
เป็นแบบว่าเป็นด็อกเตอร์หน่อยป่ะ
อะไรนะเออเหมือนเป็นแบบน่าจะเป็นแบบแนวแนวเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นแบบเชอร์ล็อกเชอร์ล็อกโฮมป่ะอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วเหลือกล่องเดียวด้วยนะเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เราจะไม่ดูการ์ดนะเราเซียนแล้วอ่า เอามิกกี้เมาส์มาเล่นแรงหน่อยเพื่อน
ปักกัดแม่งเด้งออกมา
เอ้ยปึ๊บทิ้งเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยตัวไหนอ่ะ
นี่มันมินนี่ผมไม่ได้ตัวนี้นะคือเราได้ตัวนี้เราไม่ใช่ตัว rare นะคือในนี้เขาก็จะมีการ์ดมาให้ด้วยนะเขาก็บอกว่า ไม่ใช่ rare นะไอหน้าสันเป็ดไอหน้าสันเป็ดหน้าสันเป็ดเสื้อผ้าจะมีความแบบ
คลาสสิกนะ
มีเออ
อืม
ผสมน้ำเงินน้ำตาล
เออคอ คอเทสเหรอ
น่าจะเป็นเอ่อคอเคสมั้งอันเนี้ย
อ๋อ
อืมอ่าตัวใหม่อีกหนึ่งตัวฮะตัวนี้เป็น Toy Story นะครับราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซึ่งตัว secret นี่คือบัซไลท์เยียร์นะตัวนี้ถือว่าเท่นะมีชุดเกราะตัวที่เท่ที่สุดแล้วนะฮะตัวนี้มา
อืม
เอิบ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 เฮ้ย มันอันเล็กมันอันเล็ก
เจอปีกไหมล่ะ
ฮะ
คุณจับแล้วเจอปีกไหมล่ะ
ยังยังไม่ค่อยคือพอเรามาคำคำแล้วว่ามันมันเริ่มแข็งละ
เออเจสซี่
เฮ้ยเขียววะ ตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ย
<laughs> ตัวเหี้ย
มันมีในกล่องปะวะมีตัวได้ได้ซ่อม
มี
ตัวเชี่ยแล้ว
มีตัวนี้ด้วยเหรอวะ
ฟอกกี้ ฟอกกี้โฟเชเต้จะได้วูดดี้ก็ไม่ได้มันก็น่ารักดี
เอาบอกแล้วให้เขย่าก่อน
ไอ้เหี้ยพลาสติกโคตรน้อยเลยตัวเนี้ยโคตร
เออแล้วแบบมวลมันมวลมันน้อยๆอ่ะ
เออเนี่ยแม่งโคตร
เฮ้ยดูที่ detail เขาดี
อ๋อเนี่ย detail ตรงขาเนี่ยเขาก็จะมีแบบเหมือนหางนกยูงนิดนึงนะไม่เงยอยากอยากได้อะคือใจมัน <laughs> อยากได้เจอของ rare สักอันเดียวอ่ะเฮ้ยมันแบบเฮ้ยชีวิตนี้เจอของ secret เพราะผมเห็นคนเปิดในไลฟ์แล้วแบบมันดีใจมากกูอยากดีใจบ้างอ่ะ
อืม
กลับมากล่องเดิมนะที่ทุกคนจะให้เราไปแก้แค้นนะคือซองนี้เนี่ยเราได้ตัวนี้มานะครับซึ่งเป็นตัวนี้ตัวธรรมดาเนาะเราได้ตัวไหนมาวะไอตัวไหนวะไอสองตาสักกลางอะซองนี้จริงๆถ้าเราจับจับก็รู้แล้วเพราะว่าอันนี้น่าจะยาวที่สุด
Hello.
มันเหมือนกันหมดอ่ะ
เหรอ ไม่ไม่อันนี้แต่อันนี้ไม่ได้จับอันนี้คือแบบ มันหน้าเดียวกับซองเลยว่ะเพื่อนตัวนี้หน้าปั่นอยู่นะถ้าเปรียบเทียบกันอันนี้มันยังแบบเออไอ้เหี้ยมันแบบเหมือนเด็กปัญญาอ่อนน่ะแต่อันนี้เหมือนเด็กหลังห้องอ่ะนะตัวขวา
เออแบบว่ายิ้มยิ้มแบบชั่วร้ายชั่วร้ายเออ
ตัว secret ตัวนี้นั่นก็คือตัวสีแดงนี่นะ คราวที่แล้วเราได้สีเขียวตัวไหนวะตัวนี้
อืม
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยยังไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นทิ้งเลยทิ้งเลยโอมมรึกกึกกึยมรึกกึกกึยมรึกกึกกึย
ใกล้ๆเคียง เฮ้ย
แหล่ปะเนี่ยตัวนี้มันตัวที่สามนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ฮะ โถ่เอ้ยตัวนี้ฮะก็เป็นตัวเฉยๆนะสีส้มๆไม่ค่อยสวยด้วยตัวนี้นะฮะมินเนี่ยนตัวนี้นะ นี่
เฮ้ย
มา Toy Story สักอีกรอบคราวที่แล้วเราได้เจซี่มานะ ตัว secret นั่นก็คือตัวเอเลี่ยนนะฮะตัวสีเขียวนี้นะครับ
อืมเอ้ยใหญ่นี่หว่า
เอ้ยเอ้ยใหญ่อยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะตัวนี้มีเรื่องละ เฮ้ยจับแล้วเจอหมวกจับแล้วเจอหมวกว่ะ
วูดดี้หรือเปล่า
ไม่วูดดี้ก็เจสซี่อะแต่อย่าเจสซี่ได้ปะ
เฮ้ย
เออ
ไม่วูด
วูดดี้ฮะนี่ครับผมนี่คู่กับเจสซี่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวให้ทั้งสองคนนี้อ่ะอย่างน้อยก็แบบอ่ะตัวนี้ยังแบบโอเคนะเพราะว่ามันแบบธีมเดียวกันอ่ะนะเอออ่ะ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 เนี่ยมีมีความชื่นใจ ขึ้นมาหน่อยนะฮะให้มันมีเรื่องมีราวหน่อยว่ะ มาถึงในเรื่องของ Donal duck นะครับคราวที่แล้วได้ตัวนี้นะเป็นตัวแรกเลยส่วนตัว secret ก็อย่างที่บอกว่าเป็น Donal duck ที่รับปริญญาและไม่ใช่ปริญญาธรรมดานะปริญญาตรีขี้เต็มกางเกงเฮ้ยเราจะได้ไหมอันนี้ เออ เฮ้ย
อะไรแวบๆวะ
โอ้โห ตัวนี้ก็น่ารักอยู่นะนะเอาเอ้ยวันนี้มันเหมือนมาเป็นคู่ๆเลยป่ะเขาเรียกว่าช่วงนี้มันเป็นดวงชีวิตแต่ว่าเหมือนจะความละงั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้
ไอ้เหี้ย
เจอเดซี่ล้มอยู่โดนัลดักก็เลยแบบเธอเป็นอะไรอันนี้จะช่วยถ้าพอจะขึ้นมาช่วยปุ๊บสลบตามกันไปโอ้เราได้ตัวหนึ่งตัวสองเลยทุกคนนี่ได้เดซี่ดักนะอันนี้เป็นโดนัลดักนะครับผมจะได้ตัว rare ไหมตัวนี้ราคาแพงอยู่นะ อุ้ยคราวที่แล้วเราได้ตัวนี้คราวที่แล้วเราได้ตัวนี้
หน้าบึ้งเลย ตัวหน้าบึ้งเนี่ย
ใช่ถ้าได้ตัวนี้ผมว่าก็เท่เนาะ ดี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  ดีดี อย่าบอกนะตัวเดิมอ่ะ แม่ มีต้องเจ็ดแบบ มึงได้ตัวเดิม
อันนี้เมื่อกี้ ไอ้เหี้ย
อันนี้โคตรเกลือสามอันนี้เกลือ อ่าเล่นบีแบก่อนไหมล่ะคราวที่แล้วเนาะแคมป์เอาไปแล้วใช่ไหมได้ตัวที่มันเป็นตัวนี้นะครับได้ตัวนี้ได้เป็นหมีอุ้มหมีแต่ว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นหมีหมีมีดังโงะอยู่ข้างๆหรอ โอ้แต่ผิดหวังกับไอ้รอยโซ่นี่มากเลยว่ะเฮ้ยมีฐานสี่เหลี่ยมอีกแล้วเพื่อน
คุณอย่าเพิ่งคิดลบดิ
ใช่ใช่ เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
เออไม่ซ้ำใช่
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำแต่ว่าไม่แลว่ะกูได้ตัวแรกเลยเป็นน้องเกสลี่อันนี้น่าจะ กระเป๋าสักอย่าง แล้วอันนี้ได้เป็นอะไรกล่องเหรอเฮ้ยทำไมหูมันแหลมอ่ะ
ตั้งไงแบบหมา
อ๋อเหรอ
เหมือนเหมือนมี
แล้วทำไมต้องมีทำไมต้องมีเอ่อเฟรนช์ฟรายด้วย
ชิปมันฝรั่งนะเรียกว่า
คราวที่แล้วได้ตัวนี้ นะมือเนี่ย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 เป็นเงี้ยอ่ะ
ปลาหมึกนะ
แต่ผมอะรอบนี้ผมอยากถ้าเกิดว่า มิสแคปก็ดีหรือเป็นสปอนบ๊อบก็โอเคเพราะสปอนบ๊อบชื่อ rare ที่สุดนะ คือต้องเล่นต้องความมันบ้าเลยอันนี้เราก็ได้ตัว rare แล้วไง เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่ทันเห็น
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะเห็นเหรอ
ยังไม่เห็น
อะไรอ่ะ
เว้ย
เฮ้ยแม่
Not another one?
เฮ้ย
สปอนบ๊อบ เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นกับเอาสปอนบ๊อบไปแช่ตู้เย็นว่าตัวไหนเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนอุณหภูมิอ่ะมันจะกลายเป็นสีม่วงกับดำซึ่งถ้าตัวนี้เป็นสีม่วงกับดำเหมือนกันแสดงว่าไม่มีที่อะไรแลเลยสรุป ถ้าเปลี่ยนอุณหภูมิอ่ะมันจะกลายเป็นสีม่วงได้
อ่า
แล้วตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงไหมถ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงทั้งเอาสองอันแสดงว่าดีใจเกอร์นะไม่ได้แหล่นะไปแช่ตู้เย็นกัน
อืม อ่า
แก้ตัวได้ทันเลย
สุดท้ายแล้วป่ะ
ไอตัวชุดว่ายน้ำไงที่พี่อยากได้น่าจะได้
ถ้าได้กูกินพริกโชว์อ่ะ
เฮ้ย
มันแห้งหมดแล้วมันจะไปผิดอะไร
เออเจ็ดอะไร
เอานะฮะเป็นแล้วมันมีอะไรหน่อย
เออ
คราวที่แล้วเราได้เราได้แมวกับหมาแต่แมวไปไหนไม่รู้ว่าแม่กลัวไปแล้วมั้ง
แมวพี่ให้ผมไง
อ๋อเหรอโอเค
อืม
ที่อยากได้จริงๆคือตัวนี้น้องผู้หญิงน่ารักมากอยากได้กูไปตั้งบนโต๊ะไปตั้งคู่กับคุณยออืม secret อยู่ไม่ไกลจากพวกเราแล้วล่ะผมผมรู้สึกได้ว่ามันมันได้อะอันเนี้ย ผมผมไม่จับเดี๋ยวเลยหรือหนักอ่ะมันหนักเพราะว่าตัวมันใหญ่มันต้องมีผม เทเทดีกว่าเทดีกว่าเทดีกว่า
อะไรแวบๆวะ
ถ้าได้ผมกินพริกโชว์ หูขาใหญ่ๆแบบนี้ แมวไอ้ควาย
เจอตัวเดิมเลยดีกว่า
ตัวเดิม แล้วมันได้ซ้ำอย่างเออมันได้ตัวอื่นก็ยังดีอ่ะ จบเลยวันนี้มีตัวเดียวโอกาสสุดท้ายคือตอนนี้ไปดูในตู้เย็น พร้อมนะ
แล้ว
ม่วงเฮียอะไรเนี่ย มันไม่ม่วงแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละคือถ้าตัวไหนม่วงคือแรเว้ย
เออไหน
ไม่ม่วงไม่ม่วง
ไม่ม่วงเลย
แล้วกูเอาไปแช่ต้องนานคือตัวแรมันคือตัวนี้
ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
มันแค่นี้มันแค่นี้ แล้วก็ตัวนี้
อ๋อแล้วก็ตัว
ตัวแรมันคือตัวนี้แค่นี้เอง
บางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อย หมดกำลังใจ และขุ่นเคืองกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก จนรู้สึกอยากจะหายไปเสียให้รู้แล้วรู้รอด
บ๊ายบายครับ เดี๋ยว